私はโมโคจัง
私はโมโคจัง
ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการสั่งสัมพันธ์สีเวียงเขตค่ะ
มาละกินเหล้าจังเตยจ้ะ ไปที่ห้องของ ไปที่ห้องของใครดีคะ
อย่าลืมใส่ถุงหนึ่งก่อน
ไปที่หนึ่งนะคะ
ใส่ถุงหนึ่งก่อนนะคะ
เข้ามา
นางไป
ขอเรียนเชิญ
นางไปซื้อมาม่า นางไปซื้อมาม่า
เอามาซื้อมาม่าหน่อยค่ะ
ที่มินิมาร์ทค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โอเคค่ะ
เรียนเชิญด้วยนะคะ
876นะคะ
ห้องสุดท้าย
อ่ะให้ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปทำไม
私は
ทำไมเนี่ย
โมโคจังです
อีบ้าคนกำลังอาบน้ำก็เคาะกับตายดี
นี่นะคะ ผู้ร่วมชะตากรรม
ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ
สถากรรมอะไรวะเนี่ย
คืนนี้เรียนเชิญหน่อย
สวยไหมคะสวยไหมคะ
เอา
บ้ากูจะอาบน้ำพวกมึงเนี่ย
เรียนเชิญก่อนเรียนเชิญ
เรียนเชิญหน่อย
งั้นเชิญหน่อยคะห้อง876นะคะ
โอเคอาบน้ำก่อนนะคะ
ดีค่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย เรียนเชิญห้องเลยนะคะ
873ค่ะ
87876ธรรมดา
860ครับ
876นะคะ
มาได้เลยค่ะ
นี่มาทำอะไรกันครับ
มาเรียนเชิญ876นะคะ
ภาษาไทย จะมาชวนไปกินเบียร์ห้อง876
ไม่ใช่
เรียนเชิญไปเอากันที่
เฮ้ยตื่นอะไร ฮะตื่นอะไรเนี่ย
สวยไหมคะ
นอนนิ่งอย่านอนนิ่ง
เชิญเลยนะคะ873นะคะ
ปากไม่แดงแล้ว
มึงไปซื้อของไอ้เหี้ยนี่เด็ดอะไรก็ไม่รู้
ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
สวัสดี
เป็นอะไรเนี่ย
อย่าลืมไปที่ห้อง873นะคะ
มึงเขาไปห้องผิดแน่
โอ้จะไปกินเหล้าเดี๋ยวไม่รู้เรื่องรู้หรอ
สวัสดีค่ะ
ที่ประตูหนีกูเลย
ออกมาค่ะออกมาค่ะ
ทำไมอ่ะ
มามีอยู่คน
ไม่ตัวแดงค่ะ เลยมา เรียนเชิญนะคะที่ห้องสุดท้ายซ้ายมือนะคะ วันนี้มีนางรมมาผู้สวัสดิ์สองคนนะคะ
อยู่กับใครอยู่กับใคร
ฮะ
อยู่กับใคร
ไม่ได้อยู่ห้องนี้มาเล่นห้องนี้
คันนี้ใครอยู่
อ๋อให้เลือกจะอยู่กับใครเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
เขาขำ
อ่านนิยายนะคะหมดเวลาอ่านนิยายด้วยค่ะ
คนน่ากลัวไม่ใช่
ขอเรียนเชิญไปที่ห้อง873นะคะ
เขาไม่รู้เรื่อง
อุ้ยมึงนี่71 72 7บ้ามันไกล
873 873สายใส่ห้องสุดท้ายใส่นี่นะ ไปนะไปนะ
จะแต่งให้ยิ่งกว่านี้
เอาแบบนี้นะ
อยู่กับตาอยู่กับตา
เฮ้ยแต่งเลยดีกว่าเราไปด้วยกันสามคน
ด้วยกันสามคน
อย่างจริงปะ
เร็ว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 ฟุก
นี่พี่อาบน้ำยังพี่อาบแล้ว
แล้ว
แต่ดูดีอาบแล้ว
เดี๋ยวเราอาบใหม่
ก่อนก็ได้อยู่ไม่ได้อาบน้ำ
โอเค
รีบๆ
มานะ
ห้องไหนนะ
873ชวนไปด้วยนะไปเยอะนะ
แต่ละคนไอ้เหี้ยกูวัดไม่ได้
เฮ้ย
มันไอ้เหี้ยมันใจมันนิ่งเกินมันไม่สะเทือนเลย
ไปที่ห้องซ้ายมือสุดนะคะ
ทำอะไรวะ ไม่ทำอะไรกันเลย
ไปด้วยกันนะคะ
โอ้ยเราไม่ทำ
ไม่หันหน้าดีแล้วกระโดดลงมา
ถามนาง
ตัวเดียวขา
มอกคอยกับมอกคอยมาช่วย
โมโคจัง
กับมอกคอยจ้า
ไปห้อง873มาคะ
ไม่ใช่
876
876มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปฉุกเชิญไปให้หมดแล้วนะคะ
โอเคโอเค
วิทยาเขตเลยนะคะ
โอเคโอเคได้ได้แล้วติดต่อให้
เปลี่ยนชุดค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่มีอะไรด้วยเป็นตัวเหี้ยตัวอะไรแบบเดินเข้ามาเป็นผีอีนี่พวกนี้เป็นผีล่องลอยมาชวนไปห้อง 876เราก็
ฉันคือนางรำนะคะฉันรำพัด
นางโรมนะคะ โรมค่ะโรมพัดไปเลยค่ะ พัดผีพัดพูดพัดอะไรพัดแตกไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องนั้นละกันเนาะก็ฝากติดตามต่อละกันก็อีพวกนี้ก็จะเจอไป <laughs> ก็โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอะไรนะ876ใช่ปะ876โอเคเดี๋ยวเราชวนผีไปไกลวันนี้ก็ไม่ให้ใครนอนโอเคนะ
พอแล้วจบแล้ว
บ๊ายบาย
นิดเดียว
มาแย่ง
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เอาผิด
อย่าลืม
876นะคะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะห้องอะไรนะคะ
เดี๋ยวจะสวยจัง
ไม่มีไปไหนกันอ่ะ
ไปนะ
ไปไหนกัน
ห้องนู้นนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
รีบมานะคะมีกางเกงตัววันนั้นนะคะ
เมื่อวานนะคะ
ใส่ซ้ำเหรอคะ
เหม็นไหนคะ
โอ๊ยช็อกอ่ะ
เสร็จกันยังคะ
เตรียมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมเมาหรือยังคะ
พร้อมแล้วเหรอคะ
ทำอะไรกันวะ เป๋า
ไปเลยค่ะ
นะคะ
พร้อมแล้วก็ไปห้องนี้นะคะ
ขอแดงกว่านี้นะ
ไม่มีนิดแล้วนะคะ
แต่แค่นี้ก็บุญแล้วนะคะ
แค่นี้ก็ไม่มีน่าจะได้เลยนะคะ
ไปทุกห้องเลยนะคะ นี่อย่ามาแอบถ่ายนะคะต้องขอถ่ายกันดีๆนะคะ
จะไม่มีการลง social network นะคะ
私は
มองคอยですมองคอยจังですแล้วก็
มุกเออแล้วก็เป็นมุกละเอียด
こんばんは。
ทำให้หนูดูก่อน
โอ้ยทำไมทำให้เราดูหน่อย
พี่หมิวสามสี่
ไปไม่ถึงขอบฟ้าหนูจริง
อันยัง
เฮ้ยนี่หรือญี่ปุ่นเหรอ
อันยัง
อันนี้อยู่ญี่ปุ่น
เอาอันยังไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ